วันนี้มาอยู่ที่ไม้มงคลสาขา2สาขา1นะครับ ก็เลยสี่แยกหนองเสือขาเข้าเมืองกาญนะครับ100 เมตรก็อยู่ซ้ายมือเลยนะครับ ดูซ้ายมือไว้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ ไม้ก็ เราจะคัดไว้ตั้งไว้ให้เป็นเลือกนะครับ จะเป็นไม้ส่วนใหญ่ไม้จะเป็นไม้ป่านะครับ หายากนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเราเข้ามาดูต้น ตระกูลโมกนะครับ ให้ลูกค้านะครับ โมก สี่ชนิดนะครับพวกนี้เป็นโมกมันนะไอ้ประสบโชคนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองเดินดูนะครับผม เมื่อกี้เจออยู่สองต้นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นแก้วป่าหรือต้นโมกนะเดี๋ยวเราไปลองดู นะครับท่านใดที่สนใจก็เข้ามาเที่ยวชมได้นะครับ ไม้เรามีให้เลือกหลายชนิดนะครับ ทางในสวนก็ถ้าไม่ในสวนไม่พอเราจะมีที่เราไม่ได้ขุดที่เราไม่ได้ขุดไว้นะครับ ก็จะเข้าเอาย้ายเข้าลานนะครับผม ชอบต้นไหนอะไรก็บอกกันได้นะครับ ลองเข้ามาดูนะครับผม สวนไม้มงคลนะครับ สาขา1นะครับ จำหน่ายไม้ล้อมทุกชนิดนะครับ ไม้ร่มไม้หอมไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ลีลาไม้ประธานนะครับ ไม้เราก็มี ไม่เยอะนะครับ พอสมควรนะครับผม เราเน้น จัดให้ตรงตามความต้องการของลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งแบบไหนเราเอาแบบนั้นนะครับผม ตรงนี้เราก็เลือกไว้ให้ลูกค้าตั้งไว้ให้ลูกค้าดูนะครับ เป็นไม้นอกรายการนะครับผม ทางโซนอีสานนะครับเผื่อ อีสานภาคเหนือภาคตะวันออกนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ สั่งเราได้นะครับที่ 06064315นะครับ7635นะครับหรือ081นะครับ0172981นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็09545946654661นะครับผม นี่นะครับ สวนไม้มงคลสาขา1นะครับผม ก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับ